วันนี้มีผู้ช่วยน้อยอีกแล้วค่ะ วันหยุดวันเสาร์มีผู้ช่วยน้อยตากผ้าช่วย หนีบปะลูกปะเอาไปหนีบนะ หนีบ หนีบเหมือนเดิมนะคะ ได้กี่ตัวแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวที่ห้ากำลังจะขึ้นแล้ว อุ้ยเก่งจังเลยค่ะ ห้าตัวแล้ว พอแล้วเหรอคะ
พอแล้ว
พอแล้วจะเข้าบ้านแล้วเหรอคะ จะเข้าบ้านแล้วเหรอ หนูจะเอาเก้าอี้ไปทำไมลูก น้องยูริจะเอาเก้าอี้ไปทำไม เอาไปยืนใช่ไหมคะ
ยืนได้
อ๋อ ยืนใช่ ความแข็งแกร่งของเด็กคนนี้ ยกไม่ไหวก็ต้องลากเอาสิคะ อะไรลูก อ๋อ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร เดี๋ยวมีเอาไม้มาถูค่ะ ตัวเล็ก หนีบเหมือนเดิมลูก ตัวเล็กเอาใส่ไม้หนีบเหมือนเดิม ค่ะ ค่ะ ของมีของมีไปไปตากไปลูกไป